ท่านผู้ฟังเอ๋ยหน้าที่สองก่อนสิสุดเสียงอย่าเอียงใจทางบูดเน่าให้เคารพผู้เฒ่าเอาใจน้อมตอกทนสรุปความแต่ต้นจากข้อ1ถึง10จิตใจกายเปรียบเสมือนของทิพย์อย่าเอียงขวาหรือซ้าย ทำบุญหลายทำบุญหน่อยสาธุการอย่าได้จม ให้ปลาบปลื้มย่อพนม สะสมบุญฝากไว้สิไปพ้อตอนบุญ พี่น้องที่เคารพคติธรรมคำสอนมงคลนี่เริ่มมาตั้งแต่หน้าต้นบ่ปนแต่งทางมุสา คนตำราหาความจริงบ่ได้อิงนิยายอ้าง จิตใจกายทุ่มเทสร้างตำนานดีอยากซี่ซอง ภูมิปัญญากราบสนองนอนตึกตองที่ทวนขบวนเบื้องหน้าอ่านทวน รวบรวมมาจากใบลานล้วนล้วนทุกเศษส่วนตำนานหลัก คนเอามาหาขัดอ่านทวนบ่มีเว้นอาจารย์โรมสุรเสนเป็นผู้รวบรวมเก็บเมียนศึกษาเรียนเบิดทุกส่วน ได้หลักฐานมาจากคุณป้าม้วน คุณโลมฝากไว้เนี่ย ก่อนไล่ล่างห่างจอดพี่น้องเอ๋ยท่านผู้ฟังที่เคารพท่านกำลังฟัง คติธรรม คำสอนอยู่ในขณะนี้ล่ะ คติธรรมคำมงคลก็ว่าได้ ซึ่งผู้ข้านำมาเว้ามาคุยสู่พี่สู่น้อยฟังอันใดมันเป็นประโยชน์ก็เอาไปปรับปรุงแก้ไขในชีวิตประจำวันอันใดมันบ่เป็นประโยชน์ซะก็จิบปล่อยลอยหนีไป ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ คำมงคลต่างๆพระพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่า อัปปมาโท จะธัมเมสุ ความบ่ประมาทในธรรมทั้งหลายนั้น ก็เป็นเรื่องมงคลสูงสุดเช่นเดียวกัน ความบ่ประมาทนั้นก็ได้แก่ความเนี่ยเรียกว่าบ่อยู่ปราศจากสติคือมีสติคุ้มครองบ่ขาดสติบ่มัวเมาบ่เลินเล่อบ่เผลอบ่ดูหมิ่น และนอกจากที่ว่ามาดีแล้วความบ่ประมาทก็ยังหมายถึงการทำโดยความเคารพ ควรทำติดต่อกันเฮ็ดไปเรื่อยๆ บ่แม่นเฮ็ดกระท่อนกระแท่น ความบ่พึดบ่ย่อหย่อนมีความพอใจบ่ทอดธุระมีจิตที่ตั้งมั่นแน่วแน่ การประกอบอิหยังก็ตามเฮ็ดต่อเนื่องกัน การเสพการเจริญการทำให้หลายในการบำเพ็ญในกุศลธรรม ธรรมนี่ได้แก่กุศลธรรมทั้งหลายคือความดีทั่วๆไป ความบ่ประมาทเป็นเหตุให้ความดีเกิดขึ้น และให้ความชั่วเสื่อมสิ้นไป เป็นธรรมมีอุปการะ หลายในชีวิตประจำวันเป็นเหตุให้บรรลุ กุศลธรรม มีประการต่างๆตลอดถึงอมตะธรรมคือพระนิพพานเพราะเหตุนี้แหละ พระพุทธเจ้าเพิ่นจึงตรัสว่าอัปปมาโทจะธัมเมสุความไม่ประมาทในธรรมนะ เป็นมงคลสูงสุด คาลาโวจะ ความเคารพก็เป็นมงคลเช่นเดียวกัน คาละโวจะเคารพได้แก่ความนับถือ ความมีใจหนักแน่นจดจ่อความเชื่อถือยึดมั่นความเชื่อฟัง พี่น้องที่เคารพในอรรถกถาขุนทกปาฐะชื่อปรมัตถโชติกานั้นได้ให้ความหมายของคำว่าความเคารพไว้ว่า การเฮ็ดให้หนักนั้นคือความเป็นผู้มีความเคารพ ตามสมควร ในบุคคลต่างๆนี่พระพุทธเจ้านะ พระปัจเจกพระพุทธเจ้าพระสาวกของพระตถาคตอาจารย์อุปัชฌาย์ และก็ มารดาบิดา พี่น้องผู้หญิงผู้ชาย ก็เป็นผู้ควรแก่การประกอบความให้หนักคือผู้ควรเคารพเชื่อว่าความเคารพเนี่ยในคัมภีร์สันตกนิบาต อังคุตตรนิกายเนี่ย เพิ่นบอกว่าในคัมภีร์ตัวนี้ในคัมภีร์ สันตกนิบาต อังคุตตรนิกาย แจกประเภทของความเคารพไว้7อย่างเด้ ก็คือความเคารพในพระพุทธเจ้า ความเคารพในพระธรรม เคารพในพระสงฆ์ เคารพในการศึกษา เคารพในสมาธิและก็เคารพในความบ่ประมาท เคารพในปฏิสันถาน ความเคารพเป็นเหตุให้บรรลุ อิทธิผล มีสุคติต่างๆ เป็นปฏิปทาอันเป็นไปเมื่อมีตระกูลสูง และก็ เพื่อเหตุให้บ่เสื่อมจากคุณธรรมต่างๆ ทั้งเป็นเหตุให้ใกล้พระนิพพานเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเพิ่งจึงตรัสว่า คาระโวจะ ความเคารพ เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันความอ่อนน้อมถ่อมตน นิวาโตจะ ก็เป็นมงคลสูงสุด ความเป็นผู้มีใจอ่อนน้อมความเป็นผู้ประพฤติถ่อมตนเอิ้นว่า คันเอิ้นเป็นศัพท์ก็ว่านิวาตะแปลว่ามีลมออกแล้วคือว่าบ่มีลมบ่เบ่งบ่เย่อหยิ่งหมายถึงว่าบ่มีทิฏฐิมานะบ่ถือโตบ่กระด้าง ความกระด้างด้วยอำนาจความถือโตจัด เช่นการกระด้างโดยชาติกระด้างโดยทรัพย์กระด้างโดยตระกูลดูหมิ่นญาติของเจ้าของอันนี้ก็เป็นอวมงคลเพราะเป็นเหตุแห่งความพินาศ ผู้ขจัดความถือโตได้ซะวางตนเช่นเดียวกับผ้าเช็ดตีน ประพฤติตนคือกับ งัวเฒ่าที่มันเขาหักแล้วหรือว่างูพิษที่เขาถอดแขวแล้ว มีวาจาอ่อนหวานมีวาจาน่าปลื้มใจมีมารยาทนิ่มนวลอ่อนโยนชื่อว่านิวาตะบ่เบ่ง คือว่ามีความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นเหตุให้ได้ความดีต่างๆมียศต่างๆเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเพิ่นก็จึงบอกว่า นิวา โตจะ ความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันสันโดษเนี่ยสันตุ ตัตถีจะนี่สันโดษแปลว่ายินดีนะยินดีของตนยินดีในสิ่งที่มีอยู่คือว่ายินดีเสื้อผ้าผ้าห่มอาหารที่นอนที่นั่งอยากตามที่ตามมีตามได้ของเจ้าของมีจังไดก็ยินดีจังซั่น บ่ยินดีหรือว่าอยากได้ของคนอื่นยินดีตามฐานะที่ตนมีอยู่ บ่ยินดีเกินฐานะหรือว่าภาวะของตน คนที่โกงหรือว่าลักขโมยเขาก็เพราะว่าขาดสันโดษสันโดษมันมีอยู่3อย่างเพิ่นว่า1ยถาลาภสันโดษแปลว่ายินดีตามที่ได้ คือได้มาจังไดก็ยินดีจังซั่นบ่แสดงอาการทุรนทุรายจนเกินขอบเขต และ2ยถาพระสันโดษแปลว่ายินดีตามกำลังได้แก่กำลังทรัพย์กำลังกายกำลังปัญญา ของเจ้าของมีอยู่จังได ได้มาตามกำลังนั้นแล้วก็ยินดีว่าบ่อยากได้ให้มันเกินกำลังของเจ้าของเอิ้นว่ายถาพระสันโดษแล้วก็ยถาสารูปสันโดษแปลว่ายินดีตามสมควรคือยินดีตามความเหมาะสมได้แก่ฐานะหรือภาวะของตนที่มีอยู่จังไดเมื่อได้สมกับฐานะและภาวะของตนแล้วก็ยินดีนี่ล่ะ เพิ่นก็เลยบอกว่า สันโดษตามที่ผู้ข่าวว่ามานี่ก็เป็นคุณธรรมสำหรับสร้างตนสร้างฐานะของตนให้เจริญก้าวหน้าตามความเหมาะสมและอยู่ในขอบเขตของศีลธรรมประคองใจบ่ให้ดิ้นรนกระวนกระวายอันจะเป็นเหตุให้ทำเรียกว่าทุจริตผิดศีลธรรมและวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเพิ่นจึงตรัสว่าเป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันและการฟังธรรมตามกาลก็เป็นมงคล กาเลนะธัมมัสสวนัง การฟังธรรมตามกาลเป็นมงคลสูงสุด คำว่าตามกาลหมายถึงเวลาที่เหมาะที่ควรคือโอกาสที่มีมาถึง ฟังธรรมตามกาลคือว่าฟังธรรมในโอกาสที่มาถึงเช่นว่าฟังธรรมในมื้อวันธรรม สวนะคือวันขึ้น8ค่ำขึ้น15ค่ำแรม8ค่ำแรม14ค่ำหรือ15ค่ำสิไปฟังที่วัดหรือว่าทางสถานีวิทยุกระจายเสียงกระสร้างเชื่อว่าฟังธรรมตามกาลแม้ฟังธรรมบรรยายหรือว่าปาฐกถาธรรมที่จัดให้มีขึ้นเป็นครั้งเป็นคราวตามสถานที่ต่างๆก็ได้ชื่อว่าฟังธรรมตามกาล การฟังธรรมย่อมได้ประโยชน์5แนว5อย่างคือว่า1ได้ฟังสิ่งที่บ่เคยฟัง2ได้สิ่งที่เคยฟังแล้วยังบ่เข้าใจชัดย่อมเข้าใจชัดและ3บรรเทาความสงสัย4ทำความเห็นให้เกิดถูกต้อง5จิตของผู้ฟังย่อมผ่องใส นอกจากนั้นการฟังธรรมยังเป็นเหตุบรรลุคุณวิเศษมีประการต่างๆเช่นละนิวรณ์ได้หา และก็ถึงความเนี่ยสิ้นไปแห่งอาสวะต่างๆ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเพิ่นก็เลยตรัสว่ากาเลนะธัมมัสสวนัง การฟังธรรมตามกาลเป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกัน ความอดทนขันติจะก็เป็นมงคลสูงสุด ขันติแปลว่าความอดทน หมายถึงกำลังทนทานแห่งใจ มีอยู่3อย่าง3ประเภท คือว่า ทนตรากรรมหนึ่งทนลำบาก ทนเจ็บใจหนึ่ง ความอดทนต่อหนาวต่อร้อนต่อลมต่อแดดอดทนต่อสัมผัสแห่งเหลือบยุงลิ้นและก็สัตว์เลื้อยคลานต่างๆมุ่งประกอบการงานเป็นใหญ่บ่พรั่นพรึงต่อหนาวต่อร้อนเชื่อว่าทนตรากรรม และก็ความอดทนต่อทุกขเวทนาอันเกิดเพราะว่าความเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆอย่างแห้งกล้าบ่แสดงอาการทุรนทุรายได้ชื่อว่าทนลำบาก ความอดทนต่อความหมิ่นประมาทผู้อื่นที่กระทำนี่ มาเว้าเสียดเว้าสีต่างๆมาด่ามาเยาะเย้ยต่างๆบ่แสดงกิริยาวิปริตแปรผันมีใจหนักแน่นมั่นคงและชื่นชมแจ่มใสบ่หวั่นไหวเพราะว่า อนิจจารมณ์ต่างๆเชื่อว่าทนเจ็บใจ นะ ความอดทน3ประเภทนี้ให้ผลดีต่างๆกัน ทนตากรรมก็ย่อมเป็นปัจจัย ให้การทำงานสำเร็จ ได้ทรัพย์สมบัติ ยศศักดิ์ชื่อเสียง เป็นผลบำรุงตนและกหมู่คณะของตนตลอดจนประเทศชาติให้รุ่งเรืองเจริญไพศาล ทนลำบากย่อมเป็นปัจจัยบ่ให้เสียสติสัมปชัญญะซึ่งจะเป็น เรียกว่าคุณควรต้องประสงค์ในการทุกเมื่อทนเจ็บใจก็ย่อมเป็นปัจจัยบ่ให้ประพฤติผิดพลาดพลั้งโดยกำลังโทสะสกัดกั้นกายวาจาใจบ่ให้แสดงอาการที่บ่ดีบ่งามซึ่งเป็นเรื่องน่าเกลียดน่าอาย ขันติความอดทน ให้ผลดีคือว่ามานี่นอกจากนี้ขันติยังเป็นพุทธการกระทำคือเป็นธรรมที่ทำคนให้เป็นเรียกว่าพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าเพิ่นก็จึงตรัสว่า ขันติจะความอดทนเป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกับคำเพิ่นบอกว่าโสวะสัสสตา ความเป็นผู้วานอนสอนง่ายก็เป็นมงคล คนวานอนสอนง่ายได้แก่ผู้ที่ถือเขาว่ากล่าวในทางที่ถูกที่ควรบ่เว้ากลบเกลื่อนหรือว่าเฮ็ดเสยเมยบ่ดื้อรั้น ด้วยทิฏฐิมานะบ่ขัดแข็งบ่ขัดข้อผู้ว่ากล่าวคิดถึงคุณโทษและก็เหตุผล มีความอดทนแสดงอาการเอื้อเฟื้อความเคารพ และก็ความถ่อมตนต่อผู้กล่าวสอนบ่ทำเป็นคนว่านอนสอนง่ายเพราะว่าเห็นแก่ลาภยินดีรับคำสอนด้วยความตั้งใจจริงเป็นผู้หนักแน่นในระเบียบแบบแผนและความถูกความควรนี่ก็เป็นลักษณะของคนว่านอนสอนง่าย ความเป็นคนว่านอนสอนง่ายเนี่ยเป็นเหตุให้ได้รับโอวาทเขาเรียกว่า โอวาทา นุสาสนี นะโอวาทานุสาสนีจากผู้ใหญ่นั่นนะว่ายังไงและก็ผู้หวังดีทั้งหลายเป็นเหตุให้บรรลุคุณ คือละความบ่ดีบ่งามต่างๆ ได้เป็นหลักธรรมที่สร้างที่พึ่งให้แก่ตน และก็เป็นเหตุให้พระศาสนาบ่เสื่อมสูญ เป็นไปเพื่อความดำรงคงมั่นแห่งพระสัจธรรม เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเพิ่นก็เลยตรัสว่าเป็นมงคลเช่นเดียวกัน